สิบสิบจ้ะ
แถวถือ นี่มันไปนี่ ไม่ได้เอาจ้ะ
มิส
เอาแต่
No, จ้ะ
โอ้ย
Kolme laatikkoa.
Kolme laatikkoa.
Joo.
Joo.
ใช่ มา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 
Hämäläinen.
อยู่ไหนอะ
นี่
แต่
ข้างล่างป่ะ เออ
เดี๋ยวโก้ลงไหม
นี่แถว
อ่ะ
Tässä.
เดี๋ยว มา
Tuolla Hämäläinen.
เยอะ
Joo. Missä sinun ää, auto?
เอาตัว
Tämä tässä.
เออ นี่นี่
เดี๋ยวมา
บอกแล้วว่าลูกค้ารอ
Mustikka tekee hyvin kaupassa.
Joo.
เดี๋ยว
Kiitos.
Menee niin nopea.
Eikö se kortti?
ยายชื่ออะไร
อ่า Onko käteinen?
ป้าทำอะไรนะ ได้ละ
ที่แกเถียงนั่น
On mulla,
สามกล่อง
on mulla käteistäkin kyllä.
Joo.
Kumpi käteinen?
เราซื้ออะไร เอาไหน อันไหน
ได้แล้วสามกล่อง
สามกล่อง
อ๋อ
นี่ค่ะ
พี่โตเสีย
Kolme.
Kiitos paljon.
Kiitos, kiitos.
บอกเขานะลูกว่าเราขายราคานี้แหละ
Me, meidän, meidän myytiin joka vuosi tässä.
ทุกปี
อืม
Ihan sama hinta.
Joo.
Ei, ei ole kallis.
Joo.
Joo.
Ei ole
Ei ole kallis kyllä.
Joo.
Ja
Poimin oman.
mulla kun isäntä ke, mies kerran
Joo.
Mm.
metsämarjat, minä puutarhasta.
Joo.
Minä kun mies on jo yli kahdeksankymmentä, niin tuota, on se kyllä hyvin ketterä hevosia, hevosia reenaa vielä ja tuolla ajaa kilpaa.
แล้ว บอกบอกเขานะที่เราขายไม่แพง คือว่า
Joo.
Mutta tuota, mä sanoin tämmöisellä äijällä minä kyllä lähden mehtään itseksi
อืม
อ๋อ
อื
tuota, jos sattuu jotakin, niin tuota, kun on niin
ม
Joo.
kamala
บอกบอกเขาที่เราขายไม่แพงคือว่ามันมันเก็บมา
paahde, niin tuota, minä sanoin,
ปี แล้ว
อืมเราเก็บ
että minä ostan kyllä.
เอง
เราเก็บเอง
Sanoin, kun minä läksin, että minä nyt sinne mustikkaan.
Joo.
<laughs> No joo, mä mustikkaan.
Joo, koska meidän mietin vaan, ää, ei ole kallis, koska
Ei.
itse poimin.
Joo.
Joo.
Niin on, niin on kyllä hyvä. Ei tiedä paikkojakaan oikein, vaikka isäntä tietää joitain paikkoja, mutta Kangasmaasto on niin paljon korkeita mäkiä, niin eihän niissä ole mitään puutarhoja.
อืม
Mm.
Joo.
Kiitos paljon.
พี่โต
Bye.
Päälle.
แกอะไรติดแล้วเพราะว่าแกไปถึงห้องสไลด์ติด
อืม
ก็ไม่
ได้มีกระดาษให้แกไหมติดไหม
ไม่มีไม่ได้เอาอะไรมา
ไม่ได้เอามาเลย
อ่
เลย
แกแกเอามาเองแกเอามาเอง
า
เรียกไปทอด อืมไอ้ทีก็ไปเก็บ
อืม
เหลือแค่ไม่
เรื่องใคร
ของใต้ดี
อีก
ใต้อีก
สักสองครั้ง
โอ้
แล้วก็ตายอีกสอง
เอ๊ะปวดหลัง ไปเอ็ดมันจะอะไรเมื่อกี้
อืม
อันนี้คือที่เหลือขายได้
เหลือนี่ที่เหลือขายเหลือ
ใช่
ที่จะขายกระตาลงวันนั้นอีกสองสองกล่อง
ตาสองอันแต่ถ้าเกิดตัดตาสองก็เหลือขายได้แค่ห้า
อืมใช่
อืม
โอ้อันนี้เย็น แช่เย็น
นี่น่าจะคัดให้คนมาก่อนเนาะนะ
เฮ้อนี่เขานี่จองหมดแล้วใช่ไหมไปไปหมดแล้ว
แกก็
ยังเหลืออีกคนนึง
อืมยังเหลือสองถังกับอีกหนึ่ง
เพิ่งจะเก้าโมงเอง
ไอ้ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ตกปี หูพอดีน
อืมอีหลีจ้ะ
สวัสดีครับ
เออ แล้วบอกว่าโอ๊ย
นี่คือร้าน
ฉันหูฉันไม่ค่อยดี
ร้านขายบลูเบอร์รี่
เดระเบ
เตอร์เว
Daba daba du.
<laughs>
Pari litraa saakka. Pari litraa. Kaksi
จัก
อ่า
litraa.
Pitkä
อ่าตมากักศิลาติกเอ
เอลิสเอาเอาเดียวเอาเดียว
มันบ่มีเอโอเล่
Öö, tänään tänään ei ole se
Eikös vaan?
เอย
ei ole tänään.
โย
Mm.
อืมอันเต็กซี่
Koska tänään on näitä laatikko.
อืม
Ja se ei riitä melkein se riittää tänään.
โย <laughs> โย